สวัสดีครับผม Phayathon วันนี้มาอยู่ในเกม Division 2 นะครับ ก็ใน episode นี้นะครับ ผมจะมามาฟาร์มที่ The Summit นะครับเห็นไหม The Summit Summit สามารถเลือก Target Loot ได้นะครับ ว่าจะให้ของมา drop ชิ้นไหน แบรนด์แบรนด์เซตไหน gear set ไหนเยอะๆนะฮะ สามารถเลือกได้นะ แล้วก็เราจะมีวิธีฟาร์มนะครับ โดยการวน loop ที่ชั้น สิบ นะครับ ก็สำหรับชุดผมนะครับ ที่ผมใช้นะ ก็จะเป็น Hunter Fury ครับนะครับ Hunter Fury ใส่ สอง ชิ้นนะครับ บวก Shotgun Damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอส เอ็ม จี Damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ สาม ชิ้น บวก Armor on Kill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ Health on Kill ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ถ้ายิงได้คือไม่ตายแน่นอนครับ Enemy within fifteen meters ครับ ก็คือศัตรูในระยะ สิบห้า เมตรนะครับ จะได้รับ debuff นะครับ debuff ตัวนี้นะครับ Apex Predator นะ แล้วก็มันจะ amplify อ่ามันจะเพิ่ม weapon damage นะครับ ที่ต่ออ่าไอตัวศัตรูที่มันติด debuff นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เหมือนกับก็คือการบวก damage เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ ตัวที่ติด debuff นะ และถ้าฆ่าตัวที่ติด debuff ได้นะครับ ตัวที่อยู่ข้างๆนะครับ ในระยะ ห้า เมตรนะครับ จะติดสถานะมึนหัวนะครับ แล้วฆ่าได้นะครับ ก็จะ stack damage นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเวลา สิบ วินะครับ stack ได้สูงสุด ห้า ห้า ครั้งนะครับ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ โอ้โห ก็คือแบบบวกแล้วบวกอีกนะครับ damage ปืนเนี่ยนะครับ Lady Death นะครับ Talent ของมันครับ Breath Free นะครับ คือเมื่อเราเคลื่อนไหวนะครับ เราจะ stack damage นะครับ เจ็ดสิบห้า อ่า อย่างนี้กันคือเราจะ stack stack อ่ากระสุนนะครับ สาม อ่า สี่ถึงแปดนะครับ ต่อวินะครับ คือถ้าเราเคลื่อนไหวก็จะได้สี่แต่ถ้าเราวิ่งก็จะได้แปดนะครับ stack สูงสุด สามสิบสอง นัดนะครับ ก็คือ แต่ในในแต่ละนัดนะครับ จะบวก damage เพิ่มขึ้นอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ เยอะมาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็ยังจะฆ่าได้นะครับ และจะบวกไอ้นี่นะครับ Movement Speed อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เยอะนะครับ ส่วนปืนที่สองนะครับที่ผมใช้ อ่าก็จะเป็น Sadist ครับ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ใส่ศัตรูที่ติดสถานะเลือดไหลนะครับ แล้วก็หลังจากฆ่าไปสี่ตัวแล้วก็จะ apply นะครับ หรือว่าสร้างสถานะเลือดไหลใส่ศัตรูถัดไปนะครับ อ่า อืมมาดูกันที่เสื้อครับ เสื้อผมก็ เนี่ยครับ ใช้ Ridgeway Pride ครับ Talent คือ Bleeding Edge ครับ ยิงศัตรูที่อยู่ในระยะต่ำกว่า สิบห้า เมตรนะครับ ภายในระยะ สิบห้า เมตรนะ ศัตรูตัวไหนที่เลือดไหลนะครับ ก็จะไปซ่อมเกราะแล้วครับ สามถึงสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนศัตรูที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับ หนึ่งตัวเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ ครับ สองตัว หกเปอร์เซ็นต์ สามตัว สิบสองเปอร์เซ็นต์ สี่ตัว ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ห้าตัว สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ อ่ากระเป๋านะครับเป็น โซโคลอฟ ผมใช้โซโคลอฟนะครับ เพื่อบวก เอส เอ็ม จี Damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Talent จะเป็นวิกนะครับ ศัตรูตัวที่ติดสถานะเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ก็ จะบวกปืน หมายถึงถ้าเราสร้างสถานถ้าถ้าถ้าเราแบบ ทำให้ศัตรูติดสถานะนะครับ จะบวก อ่า damage ของเราอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ยี่สิบ วินาทีนะครับ โหดมากครับ ก็บวกอะไร อ่ะนำมานับกันครับ ถ้าเรา stack สูงสุดนะ อันนี้ สี่สิบห้า บวก damage นะครับ อันนี้บวก damage เอส เอ็ม จี อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า debuff อันนี้บวกอีก สี่สิบห้า นะครับ ปืนบวกอีก เจ็ดสิบห้า แล้วก็ไม่บวก กระเป๋าบวกอีก สิบแปด ครับ ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลย นั่นแหละ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า แปดสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ โห เยอะ เยอะมาก เยอะมากครับ แล้วก็คลาสที่ผมใช้นะครับ เป็น Gunner นะครับ เพื่อที่จะใช้ Banshee Pulse เนี่ยนะครับ ทำให้ศัตรูติดสถานะมึนนะครับ ครับ ก็ Sticky Bomb ผมเอามายิงตัวตายครับ ก็จะได้ทำรอบไวๆนะ โยนระเบิดใส่ตัวเองมันช้านะครับ หน้ากากที่ผมจะเน้นไปก็จะเป็น crit damage นะครับ อ่ะ กระเป๋าก็เป็น crit damage crit chance นะครับ เสื้อก็เป็น crit chance crit damage ถุงมือก็เป็น armor แล้วครับ แล้วก็ attribute เป็น crit chance เอ้ย crit damage นะครับผมไป อ่า สองปืนก็เป็น crit damage นะครับ หัวเข่าก็เป็น crit damage แล้วก็เกราะครับ ก็มาดู stat รวมๆนะครับ crit chance ห้าสิบสามครับ บางคนชอบหกสิบนะ แต่ผมว่า ห้าสิบ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่เนี่ยผมว่าก็โอเคแล้วก็ไม่ไม่เยอะ แล้วก็ นะครับ crit damage ได้ ถ้า max สุดได้ร้อยห้าสิบแปด เนี่ยครับ ได้จากบีไพ กระเป๋าหน้ากากถุงมือหัวเข่าสองปืนได้จากชิ้นส่วนแล้วแล้วก็มอดสามอันครับ แล้วก็ จากจุกปืนของไอ้ Lady Day นะครับ แล้วก็ จาก Cleaner Watch นะครับอันนี้ข้อมือนาฬิกาข้อมือเราครับครับผมก็ ไปรับชม gameplay กันได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมจะ เปิด All Us นะ เพื่อจะไม่โดนสกรรมตาย ตัวการเดียน นะครับ โหดมากครับ เป็น Heroic เจ็ด Directive ครับ สำหรับคนโซโล่นะ นะครับ ไปเลย บอสครับ บัตรยังอยู่ ช็อตมาแล้ว ตายครับ ไป นะครับ ไหวมากครับจบละ อ่าแล้วเราก็ฆ่าตัวตายครับ อันนี้เป็นแบ็คคัทนะครับ แบ็คคัทแบ็คคัทไปแบบช้าอยู่แล้วถ้าเจอหมานี่ สำหรับผมนะถ้าผมเจอหมาผมก็ ถ้าเป็นเซตบิวนี้ผมผมสู้นะ ถ้าเป็นบิวอื่นผมน่าจะแบบ น่าจะฆ่าตัวตาย เดี๋ยวว่า บอสต่อครับ ไม่ตายแล้ว โอ้ ตามนะ การเดียนเลย ผมว่า ชุดนี้น่าจะร่วงอ่าร่วงครับชุดเดียว ถ้าลูบหัวจะจ่อนี่ ชุดเดียวน่าจะไป ทำให้ศัตรู รอบๆนะ นะครับ แล้วใส่นะครับ Talent Apex Predator นะครับ จะทำให้ไอ้ศัตรูติดสถานะแบบมึนนะ นะครับ ถ้าเรายิงศัตรูตายนะครับแล้วศัตรูที่อยู่ข้างๆก็จะติดสถานะมึน เป็นสถานะเดียวกับที่เราใช้แบนชีตาย
High risk target.
ข้อดีอย่างก็คือ มันเสริม damage เอส เอ็ม จี ด้วยนะครับ เสริม damage เอส เอ็ม จี แล้วก็ เพิ่ม damage ตัวที่มี buff ขึ้นหัวก็จะยิงแรงขึ้น ไวมาก รอบนี้ไวนะ รอบนี้ไวนะ ไวกว่าเดิมนะ เดี๋ยวผมไปลองใช้ ดี ที เอส แล้วกัน ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่มันจะวิ่ง ยิงช้าลงแต่ว่า damage ก็จะแรงขึ้น
High risk target approaching.
ปืนนี่ก็แล้วแต่ชอบ ดี ได้เหมือนกันนะ ส่วน
Serious trauma detected. Agent deceased.
แป๊บเดียว ส่วน เฟเนี่ยครับ ก็ talent มันก็คือนี่ครับยิงศัตรูที่อยู่ในระยะ ต่ำรอบตัวนะครับอยู่ในระยะใกล้ตัวมากกว่าต่ำกว่าสิบห้าเมตรนะ จะทำให้ศัตรูติดสถานะเลือดไหลนะ ก็ถ้าศัตรูติดสถานะเลือดไหลก็ แบบเลือดแล้วมันก็จะไปเพิ่มนะครับเนี่ยยิ่งมีจำนวน กี่ตัวนะครับจะไป ก็เรียกอะไรเลือดไหลหนึ่งถึงสองที่ห้าตัวนะครับก็จะ ไปซ่อมเกราะเราให้ครับสามถึงสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อวินาทีนะครับ ในถ้าสมมุติว่ามีตัวที่เลือดไหลครับรอบๆตัวเรานะครับ ห้าตัวก็จะซ่อมเกราะ วิหนึ่งเนี่ยซ่อมเกราะ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะจะครึ่งหนึ่งเลย เด้งคืนมาวิหนึ่งครึ่งวิหนึ่งครึ่ง เยอะมาก แถม ไอ้ไอ้นี่ยิง เนี่ยครับ ไอ้ Hunter Fury นะครับ ได้ Armor on Kill ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ใส่เซตนี้ครับ Survivability ครับ ที่ดีที่สุดใน ผมได้โซโล่เลย
High risk target detected.
ฝากครับ
Battery low.
เยอะหน่อย
System approaching.
บัฟหมด
System back online. System restored.
จบแล้ว
System disrupted.
น้อยมาก damage ก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับ แรง talent กระเป๋าครับ ลืม talent กระเป๋า
Incoming. High risk hostile.
อาจารย์ไปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ นะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ